ทุกๆคนสามารถตื่นรู้ได้จากการยอมรับนะคะธรรมชาติอันสูงสุดในการเป็นตัวเองค่ะ เราหลายๆคนนะคะไม่ได้นะคะเข้ามาศึกษาตัวตนที่แท้จริงว่าเราเป็นใคร และเราเกิดมาทำไม หลายๆ ครั้งนะคะเมื่อเราตั้งคำถามเหล่านี้ในอดีตที่ผ่านมา เราถูกคัดแยกออกไปนะคะโดนในเรื่องเรากรอบสังคมเก่ามองว่าเราวิกลจริตค่ะ แต่ยุคนี้สมัยนี้เป็นเรื่องราวของนะคะเปิดกว้างในการรู้นะคะว่าชีวิตเราคือพลังงาน และตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ใช่ร่างกายของเรา และการที่เรามีร่างกายตรงนี้เป็นเรื่องราวของการรวมตัวนะคะจากสสารต่างๆ เพื่อให้เราได้ใช้ขับเคลื่อนในการสร้างบางสิ่งบางอย่างที่เราปรารถนาจะทำในการเกิดครั้งนี้ ดังนั้นนะคะการตื่นรู้มันจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องชีวิต